ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame วันนี้เรามาเล่นเกม Brain Test สอง กันนะครับ ในตอนที่มีชื่อว่ามานีไม่มีโชค ไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะอุ๊ย เดี๋ยวเดินมาชนกล้วย รีบเอาอ่ายังไงผ้าผ้ามาเช็ดผ้ามาเช็ดน้ำก่อน โอ้โห เกือบแล้วครับ เกือบลื่นแล้วนะครับ โอ้โห ถ้าไม่ทันนี่ เรียบร้อยนะครับผมต้องมือต้องไวใจต้องนิ่ง ตาต้องดีครับน่าเลเวลสองโอ้ยเรือกำลังจะจม เอาถังมาเทน้ำทิ้ง เอาถังมาเทน้ำทิ้ง นี่เฮ้ยมีรูเอาเห็ดมาอุดรูก่อน โอ้โห นั่นคือเห็ดเหรอนะ หรือน็อตหรืออะไร โอ้โห อ่ะ มาต่อครับ เฮ้ย ตกลงไปจากเรือแล้ว มีปลาหมึกมา โอ้ต้องเอาดาวไปอุดรูก่อนครับ แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดหนวดซะ ตัดหนวดซะ เอาดาวไปอุดก่อน แล้วก็ตัดหนวดซะ ดึงออกไป ดึงหนวดปลาหมึกออกไป ดึงออกไป ต้องอุดก่อน ก็ดึงออกไป อุดรูแล้วก็ดึงออกไป มันจะได้ไม่โผล่มาอีกครับ จะเดี๋ยวมันจะโผล่มาอีก นี่แน่ เจ้าปลาหมึกร้ายตัวเดิมมะเนี่ย ตอนที่แล้วก็มีเนี่ย ตัวเนี้ย อ่า เธอกำลังจมน้ำช่วยด้วย เอาไม้ครับไปลอง ก็บังคับนะครับ บังคับให้อย่าอย่าชนก้อนหินก็พอ เรียบร้อย สุดยอดครับ สุดยอด โอ้โห ทำได้อย่างไร แม่เจ้า ไปแล้วครับ ไปด่านต่อไปครับ ด่านที่ห้า โอ้โห มาเกยพื้น หายใจอยู่หรือเปล่านะ เอามืออุดจมูกกบนะครับ ไม่ให้ตัวพองนะครับ ตัวพองนะครับ กดไว้จนกว่าจะตัวพองแล้วก็ เอ้ย กดไว้จนกว่าจะตัวพองแล้วก็ เอาไปใส่ปากของนี่เลยครับ นี่ ตื่นซะ ตื่นซะมานี โอ้โห โดนกบจุบแล้วนี่มันเจ้าชายกบหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ครับ หุย หุย หมีมา หมีมา หุย เขย่า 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 ป้าบ แกล้งตายดีกว่า แกล้งตายดีกว่า หมีได้ไม่เล่นงานนะครับ แกล้งตายซะก่อนนะครับผม โอเค โอเค โอ้ย ทำไงล่ะ เฮ้ย เลื่อนขึ้นไป โอ้ มีผึ้งครับ มีผึ้ง เอาผึ้งมาว้า หมีวิ่งไปแล้ว โอ้ หมีมันต้องไม่กลัวผึ้ง ไม่ มันต้องไม่เกลือ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ติดปากแล้ว ปากพันกันแล้ว โอ้โห หมีมันต้องไม่กลัวผึ้งสิครับ โอ้โห เอางี้ ไปต่อครับ หมีไปแล้ว เดี๋ยวนกแทน เขย่า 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 นี่ กิ่งนี้ตกแล้ว เอาของให้มันกิน กินเข้าไปอีก กินเข้าไปอีก โอ้ย ขี้เข้าปากแล้ว โอ้ย แหวะเอ้ย แย่ ตื่นไหมล่ะทีเนี้ย โอ้โห อือหือ ล้างหน้าครับ ต้องเอามือสองข้างมา มาประกบกันแล้วก็ล้างหน้า โอ้โห ทีนี้ก็ต้องเอาใบไม้ครับเด็ดใบไม้มาล้างหน้าแน่ๆยิ้มเลย โอ้โห ยิ้มแจ่มใสเลยนะครับ อ่ะไปต่อครับ เฮ้ย หลงทางแล้วหิวมาก อยากกินผลไม้นะครับก็ดึงอันนี้ออกมาอ่าผลไม้ของโปรดก็อยู่ในนี้ครับ ก็ไปเลย อันนี้แหละ อ่า อันอื่นไม่ใช่นะครับผม อ่า ไม่รู้มันคืออะไรครับ มะเขือเทศหรืออะไรไม่แน่ใจ อ่า เจอเจอตรงแล้ว ได้เวลาโบกรถแล้วสิ นี่ครับ ปึ๊บ เลื่อนนิ้วขึ้นมาก่อน เลื่อนนิ้วมา แล้วก็โดนนิ้วบาด โอ้ โดนผึ้งต่อย รถก็รีบมารับทันทีเลย โอ้โห เป็นไปได้อย่างไร แม่เจ้า ช่วยพวก เอ้ย คนพวกนี้ที่อยู่ในรถเมื่อกี้นี้ เป็นคนไม่ดีครับ ต้องออกอย่างไว เอาของมานี่มีเกียร์อยู่ครับ มีเกียร์ รัดเข็มขัดก่อนนี่ต้องรัดเข็มขัดก่อนนะครับ ก็ดึง โอ้โห ดึงเบรกมือเลยครับ ไม่ใช่เกียร์ เบรกมือ หัวทิ่มออกนอกรถไปเลยครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ทำได้ยังไง ต้องหนีจากพวกเขาให้ได้นะครับ อ่า เอาไม้มางัดไว้แล้วก็กระโดดหลบก้อนหิน โอ้โห โดดได้สูงจริงเลย โอ้โห มีพลังวิเศษนะเนี่ย โอ้โห นั่นแน่ กระโดดสูงจังเลย น่าจะไปแข่งกีฬานะ นี่แน่ นี่แน่ ชนกันเลยป้าบอ่า เอาเขามาเป่า อูน มาซะเฮลิคอปเตอร์ โอ้โห เป่าได้ดังมาก เฮลิคอปเตอร์มาทันทีเลยครับผม อ่ะ ยังไง หนาวแล้ว เอา เอาทั่วนะครับ ขุด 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 ขุดจนเจอถ้ำเอสกิโมแล้วนะครับ โอ้โห มาถึงไหนกันเนี่ย อ่า โอเค โอ้โห เจอชาวเอสกิโมนอนหลับอยู่ครับ ทำไงดี เอาปลา ปิ้งปลาไป ปลาย่างครับ ปลาย่างจะไหม้แล้ว เขย่า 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 นอนกลับข้างแล้ว ปลาไปให้เขากิน อ่า ปลาไหม้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โห เห็นแกกินจริงๆเลย อืม อ่า เอสกิโมจะพาเธอไปสนามบินที่ใกล้ที่สุดครับ เราต้องเอาหมาให้เข้าคู่กันนะครับ เข้าคู่กันก่อน อ่า เข้าคู่กันแล้วก็ตีเลย ปิ้ว อ้าว ร่วงแล้วครับ ร่วง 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 <laughs> ร่วงเลยครับ <laughs> อ๋อ ร่วงไปแล้วครับ ตกน้ำไปแล้วครับ อ่า ต้องช่วยเธอขึ้นมา เอาพระอาทิตย์ครับ มาทำละลายนี้ขึ้นไปให้น้ำเยอะขึ้นนะครับผม อ่า ไปกระโดดไปแล้ว เอ้า มียาน ยู เอฟ โอ มาพาตัวเธอไปแล้ว โอ้โห มนุษย์ต่างดาว เฮ้ย อ้าว ช่วยด้วย ไอ้กดปุ่มสีเขียวครับ กดปุ่มสีเขียว กดอีก อืม พอใส่หัวได้ แล้วก็ เอานี่ครับ ไขควงตีเลย ปั๊บ ไม่ประแจครับ ไม่ใช่ควง ตีอีก ปั๊บ กระเด็นไปเลย โอ้โห ออกนอกอวกาศไปแล้ว ไปต่อครับอ่าต้องกลับหาทางกลับโลกให้ได้ครับเลื่อนดาวนี้เข้าไปครับแล้วก็อ่าเป็นแรงดึงดูดของจักรวาลนะครับผม อ่าระวังครับระวังจะโดน ระวัง ยานจะโดนเอ้ยระวังยานจะโดนครับ เออระวังยานจะโดนแบบนี้นะครับ ขึ้นไปเออได้แล้วขึ้นไป อ่าเรียบร้อยสุดยอด เข้าโลกได้แล้วครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Brain Test สอง นะครับในตอนที่มีชื่อว่ามานีอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วอ่า จบไปแล้วนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอ่าในตอนมานีไม่มีโชคนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ